นี่ค่ะเดินมา ข้างทางก็จะมาเจอต้นรับนะคะ ที่เขาเอาดอก ไปทำน้ำมันนะคะ ถ้าเป็น คนไทยเขาจะเรียกคะน้าฝรั่งนะคะ อร่อยเหมือนคะน้าเลยค่ะ แต่ว่า มันเป็นของที่เขาปลูกเนาะไม่กล้าเก็บ พื้นที่ รอบหมู่บ้านนะ ก็ ตัดหญ้าเรียบร้อยนะ ก็เป็นพื้นที่เกษตรนะ แต่ว่าถ้าเขา ไม่ได้ปลูกอะไร บริเวณนี้น่าจะ ไม่ใช่ มีเจ้าของ หรืออาจจะเป็น ของสาธารณะ หรือของ รัฐของหลวงนะคะ เขาก็จะมาตัดอย่างนี้นะ อากาศแบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอแล้วนะคะ ต้นลูกแพรนะคะ ไม่ได้เดินมาตั้งแต่แบบเขาเริ่มกินได้นะ หมดแล้วบนต้นไม่มีเหลือแล้วจ้ะ แต่ที่พื้นน่ะเต็ม ลูกแพร หรือเปี้ยเนี่ยเต็มพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เลยจะลองเก็บไปกินดูนะ นี่ค่ะ โอ้ อยู่ประมาณสี่ห้าต้นนะ มีแบบลูกกลมๆ ด้วยนะ นี่ค่ะ จุดกินดูนะ เต็มเลย ไม่เน่าเลยค่ะ อร่อยหวานมาก